อันนี้เป็นด้านบนหลังคารถนะครับ เมื่อกี้ผมปีนขึ้นมาดู ถ้าเอาไปทำร้านกาแฟนะครับ แล้วก็ทำบันไดขึ้นให้มันถึงพื้นเลย ทำบันไดขึ้นหลังคาให้มันถึงพื้นแล้วก็ เสริมข้างตัวนี้ให้มันสูงๆครับเนี่ยเสริมข้างให้มันสูงขึ้นมา แล้วก็ทำพื้นไม้แล้วก็มีเก้าอี้นั่ง กินกาแฟด้านบนก็ได้ผมว่าก็จะโอเคนะ ถ้ามันทำแผงกั้นขึ้นสูงๆได้นี่ ก็จะไม่น่าหวาดเสียวเพราะว่าแผงกั้นเราต้องทำให้มันสูง มันจะเป็น อีกแบบนะ พอดีพี่เจ้าของรถมาพอดีนะครับ น่าจะเป็น รถคันนี้นะครับพี่เขามีรถ2 คัน พี่ก็ขับรถ โดยสาร นี่น่าครับพี่เขาบอกว่าให้ผมรอหน่อยรอหน่อยผมก็นึกว่าพี่เขาไม่ได้ขับรถโดยสาร โทษทีครับนึกว่าพี่เขาไม่ได้ขับรถโดยสาร <coughs> เดี๋ยว หลังจากพี่มาแล้วเราขึ้นไปดูคันที่เราตกลงจะซื้อจะขายกัน โอเค ผมก็นึกว่าพี่ไม่ได้ขับรถโดยสารไง
อ๋อมันตอนนี้รถ ไอ้8 ล้อมันไปไหนไม่ได้ไง
โอ
ก็เลยเอาวิ่งหากินไปพอได้กับข้าวมั่ง
้ อันนี้ก็ต้องจ้างคนขับอีกทีนึงใช่ไหมล่ะ
ขับกันเองครับในบ้านนะ
ขับกันเองก็อยู่ในครอบครัวเราเอง
ใช่แต่ตอนนี้มันน้องมันไปทำงานทำอะไรกันแล้วไง
โอ้
เราก็วิ่งได้สับกันวิ่ง
ครับผม
ตัวแบตมันก็ได้ไม่
ผมก็งงอยู่เมื่อวานผมกลับหน้ากลับหลังตอนที่พี่บอกทางไงเพราะว่าผมเมื่อคืนผมไปซื้อรถที่โกรกพระ
กกพระต้องอยู่เส้นนู้น
เหรอ
เส้นสากเหล็กเส้นทางนู้น
ใช่ผมก็วิ่งโกกพระแล้วก็ออกมาจากโกกพระนะ
แสดงว่าเส้นวิ่งเข้ามาเส้นอำเภอวังทองอ่ะใช่ไหมมาทางสากเหล็ก
ไม่ใช่นะมันวิ่งมา
หรือมาเส้นนี้
นครสวรรค์นะ
มาเส้นนี้นะ
ใช่
ฝั่งนี้นะ
ฝั่งนี้นะ
อ๋อ
พอวิ่งมาเรื่อยๆจะมาพักรีสอร์ทอีกประมาณ 8-9 กิโลจะเข้าพิษโลกมันจะมีรีสอร์ทอยู่ซ้ายมือ
ต้องผ่านมันต้องผ่านมอนเรศวร
อ่าฮะ
จะอยู่ขวามือปุ๊บพอผ่านนเรศวรมอนเรศวรมาหน่อยนึงมันจะเป็นไฟแดงแยกใหญ่แยกหนองอ้อ
ใช่ครับ ใช่
เราวิ่งตรงมาอีกหน่อยนึง มันจะเป็นแยกเอ็กซเรย์เมื่อเช้าที่ว่าน่ะแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย
อ่า อ่าเลี้ยวซ้ายก็มาทาง
มันจะเส้นนี้มันจะเส้นเลี่ยงเมือง
เส้นใบพัด
บายพาสเลี่ยงเมืองปุ๊บวิ่งมาตรงปุ๊บมันก็จะมาเจอเส้นจะไปสุโขทัยอ่ะก่อนข้ามสะพานอ่ะ
ครับ
ข้ามสะพานข้ามแยกกันนะ
ครับ
นั่นแหละเราก็ตรงข้ามมาแล้วก็มาเจอข้ามแม่น้ำเนี่ยสะพานแม่น้ำก็เจอไฟแดงแล้ว
อ่า อ่า
ไม่ยากครับ
ครับไม่ยาก
ถ้าวิ่งตรงไปปุ๊บมันก็จะไปเส้น
ถ้าผมกลับบ้านผมก็ไปนี่เลยวังทองเพชรบูรณ์
ใช่ใช่ ไปเพชรบูรณ์
หล่มสัก ข้ามน้ำหนาวเลยถ้าผมกลับบ้านนะ
ตรงไปเลย นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
แล้วมันจะไปเจอเส้นหลักก็คือที่จะไปขึ้นเหนืออุตรดิตถ์ขึ้นเชียงใหม่
ครับ ก็รถคันนี้ผมก็ติดมัดจำผมแล้วนะ
อ๋อ
ผมวางมัดจำไว้แล้วนะรอถอนทะเบียน
แล้วมาเอาเมื่อไหร่อ่ะ
ก็ถอนเสร็จวันไหนก็มาเอาเลยล่ะ
ไอ้ทะเบียนมันถอนได้ตลอดแหละ
แต่ว่าก็คือเขานัดอะไร 2-3 เดือนนั่น
อ๋อ
ผมก็เลยบอกว่าถ้านัดนานผมก็เลยบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนใจไม่ขายก็ได้นะผมก็เลยบอกพี่ว่างี้นะ
อ๋อ
ผมก็เลยว่าผมก็ไม่ซีเรียส พี่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่ก็ตกลงขายให้อยู่ก็ว่างั้นแหละ
อืม
เอาไม่เป็นไรได้คุยกันแล้วก็คุยกันไป
อันนี้เขา เรื่องเขาแบบเขาเพิ่งไปทำเครื่องมา
ใช
แล้วเขาน่าจะขอวิ่งให้ได้ค่าทำเครื่องคืนสักหน่อยอะไรประมาณนี้มั้ง
่ เราก็ไม่ซีเรียสเนาะเห็นใจกัน
ครับ
เราไม่ใช่ว่าจะประหักประหารกันนะ ก็มีอะไรคุย
อ๋อเจ้าเดียวกันเหรอเนี่ยที่แบบเนี่ย
ได้คนที่มาซื้อก็เป็นน้องชายผมนะ
อ๋อ
ศรีบุญเรืองนี่เป็นน้องผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาวินเชียงกลก็คืออยู่ร้านเดียวกันอยู่ด้วยกัน
อืม
ตอนที่น้องมาซื้อก็ ซื้อไป3 คัน มีคันนี้แล้วก็อีก2 คัน
อืมคันละเท่าไหร่ไม่รู้
ใช่ไหม ก็ซื้อคันละ 70,000 80,000อะไรนะพี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอขึ้นดูรถด้านบนแต่ว่าสามารถสตาร์ทได้เลยใช่ไหม
ได้แต่มันจะควันหน่อยนะเพราะน้ำมันเครื่องไม่ได้ถ่าย4 เดือน 5 เดือนแล้วมั้ง
อ๋อ
เอาขึ้นดูเลย
เปิดยังครับ
เปิดแล้วเปิดแล้ว รถมีเยอะแยะแต่มันหากินไม่ก็ได้ตอนเนี้ย
เออ
เพราะว่า
มีใครจะขายอีกไหมพี่ถ้ามีใครจะขายนี่
มันก็ไม่รู้ดิมันก็มีเรื่อยๆเลย เมื่อวานโทรมากันเยอะมากเลย
นี่ไหมโอ้ อันนี้ใช้เป็นเบาะ22นะครับ
อ่า
22ถึง50ที่นั่งไหมเนี่ย
อันนี้50
50ที่นั่งเลยใช่ไหม พื้นเป็นพื้นไม้นะครับ
เอ๊ะกาฬสินธุ์นี่ โรคแพร่เยอะไหม
ตอนนี้มันมีมาใหม่ ที่มาจากกรุงเทพนะครับ
เหรอ
มาจากอะไร คัตเตอร์อะไรแคมป์คนงานนะ
อืม ที่โลกก็มีวันละ3 คน4 คน
เมื่อกี้ขึ้นมา6-7 คนนะกาฬสินธุ์นะ
อืม
อยู่อำเภอกุฉินารายณ์นะ
ก็มันก็ไม่เยอะหรอกถ้า5-6 คนก็
ใช่ก็คือ เขามาจากแคมป์คนงานกัน4 คนใช่ไหมล่ะครับ
ที่โลกก็เหมือนกัน
จะไม่ให้เขามาได้ไงเพราะว่าปิดแคมป์คนงาน
แต่ว่ามาก็แจ้งซะหน่อยนี่เนาะ
ใช่แล้วทีนี้
แจ้งกักตัวแบบ
ไอ้คนที่มาใช่ไหมล่ะครับ
อ่า
คนที่มาก็ไปอยู่กับครอบครัวเลย ไม่กักตัวนะ
โอ้ไม่ได้เรื่องแล้วนะ
ไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็ทีนี้ ติดกันทั้ง4 คน ลูก2 คนก็ติดไปโรงเรียนอีกทีนี้
ปัญหามันเป็นอย่างนั้นแหละ
ปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้เลยครับ
คือเขาก็ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้กลับนะ
เขาก็
แต่ว่ามาแล้วก็
กลับแล้วต้องรับผิดชอบตัวเอง
มาแล้วก็กักตัวซะหน่อยเพราะเรามาจากพื้นที่เสี่ยงนี้
ครับ ครับ
อืม มันจะได้ไม่แพร่ไง
อ่าฮะ อันนี้เป็นภายในของรถนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นสแตนเลสแท้หรือว่าเป็นเลสซิ่งนะครับเพราะว่ามันดูด้วยตาเปล่า ไม่ได้มันต้องใช้แม่เหล็กดูดนะครับ พวกเป็นแผ่นข้างอย่างนี้ ร้อนมากนะครับ
โลกอยู่ไม่ได้แล้ว
มีโทรทัศน์เครื่องเสียงด้วยนะครับ
ตายหาหมดอะ
ก็จอดกี่เดือนแล้วพี่คันนี้
อันนี้ไม่ถึงเดือนเลย
อ๋ออันนี้ยังจอดไม่ถึงเดือนนะครับ
อันละครึ่งเดือน
อ๋อ
เพราะคนขับ
1 2
ตอนนี้มีคนเดียว
3 4 5 6 7 8นะพัดลม8ตัวนะครับ
อันนี้ก็จอดแล้วนะ
ครับด้านในก็สภาพดีนะครับ เพราะว่ารถก็ จอดยังไม่ถึงเดือนเลยพี่แกว่างั้นนะ ร้อนครับร้อน <laughs> มีประตูขึ้นลง หน้าหลังนะครับประตู2ทาง อันนี้เป็นประตูด้านหลัง
ไม่ยากหรอก
ขั้นตอนแรกไปดูเครื่องยนต์กันครับ
วิ่งได้รอบเมืองอะ แต่เครื่องยนต์ก็ได้แล้วแหละถ้าว่า มันจะมีม ไฟแดง มองไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาออกไปเส้น
นายเบิ้งหม้อน้ำก่อนนะครับตอนแรกเดี๋ยวน้ำเช็คหม้อน้ำ
ถนนรอบเมืองโลกอะ
หม้อน้ำอยู่ตรงไหนพี่
หม้อน้ำ ต้องเอาถาดออก ถาดนั่นน่ะ
เอาถาดออกได้
ขยับถาดไปทางนู้นหน่อย วางไว้ตรงนั้นแหละขยับหน่อยเดียว
เปิดฝาหม้อน้ำนะเปิดได้ปะ
มีมั้ย
มีครับมีน้ำอยู่ น้ำเต็มเลย
น้ำเต็ม
โอเคน้ำไม่มีอาการน้ำมันเครื่องเข้าหม้อน้ำครับน้ำใส
ขนาดจอด 10 กว่าวันแล้วมั้ง20 วัน
ถ้าเราเปิดเครื่องเราต้องเอาพวกนี้ออกก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่จะดูไหม
ดูครับดู โอ้โหห่อหลายชั้นเยอะ
มันร้อน
<laughs> ร้อน อันนี้เป็น PE หรือ PD ครับ
PE
PE ใช่ไหม
PE 6ธรรมดาไม่มีโว
PE 6หน้าเล่มคู่มือก็ PE ใช่ไหม
ใช่ตามเล่มที่ส่งให้ดูเลย
ไม่ใช่ PD เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ PE
โอเคครับ อันนี้เป็นเครื่อง PE นะครับ ตามหน้าเล่มที่ส่งให้ดู เป็น PE นิสสัน6สูบนะครับ โอเค ดูน้ำมันเครื่องนะดึงน้ำมันเครื่องบ้างนะ อันนี้ กี่เกียร์ครับ
5 6เดินนะ6ถอยหลัง
โอ้5เกียร์เดินหน้า
อ่าฮะ
โอเคน้ำมันเครื่องมีนะครับไม่ขาด โอเคสตาร์ทเครื่องเลยครับ ระบบเบรกทิฟฟี่ไหม
เบรกธรรมดา
เบรกธรรมดาพวงมาลัย power ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เบรกลมดูดธรรมดาใช่ไหม เดี๋ยวขั้นตอนแรกผมพาไปดูการทำงานของหม้อน้ำครับ เร่งเครื่องยนต์ได้ไหมพี่ เร่งนะครับ น้ำหกนะครับน้ำหก เบาเครื่องได้ไหมครับ เร่งครับพี่เร่ง เร่งแรงได้ไหม เร่งเลย มันเบิดแล้ว เอานี่ลงเลยนะ พัดลม ติดหมดทุกตัวไหมตัวนี้ติดแล้วนะ
มันจะมีอยู่สองตัวไม่รู้จะผ่านหมดเปล่าไม่รู้
อ๋อจะไม่ติดอยู่สองตัวใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ร้อนครับอยู่ด้านบนร้อน เปิดพัดลมหมดได้ไหมพี่เปิดพัดลมยังไง โอ้ ติดนะครับ1 2 3 4
ตัว
พัดลมจะไม่ติด2ตัว
สาม
3ตัวไม่ติด ก็สรุปว่าเจอกันที่ร้านมาวินเชียงกง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ทั้งสองคันนี้เลย คันกลางกับ คันนี้นะครับผมสองคัน คันริมพี่ยังไม่ขาย
ล้างน้ำล้างมือหน่อยเนาะ
ได้ครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถทรงนี้อยู่ก็ จิงกลางเข้ามาหากันได้นะครับ โทรสอบถามกันได้ เดี๋ยวยังไงก็สำหรับรถสองคันนี้ก็รอ ให้เจ้าของรถไปถอนออกจากเส้นทาง แล้วก็แจ้งเลิกใช้รถตามม.79เราถึงจะทำการ เอารถกลับได้นะครับ อยู่ระวัง สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ